ในเบรกสุดท้ายครับผมนะเรามาเปิดรับสายโฟนอินกันเลยดีกว่าครับผมที่เบอร์ 021169945 นะครับผมกับรายการฮวงจุ้ยเปลี่ยนชีวิตในเบรกนี้และเบรกสุดท้ายแล้วใครที่มีคำถามเนี่ยอยากจะรู้ว่าธาตุประจำตัวของคุณผู้ชมนั้นเป็นธาตุอะไรอยากจะรู้ว่างานแบบนี้เนี่ยเหมาะสมกับตัวเองหรือเปล่าหรือมีสีไหนหรือมีเครื่องประดับหรือมีสิ่งไหนที่จะสามารถที่จะส่งให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ มันดีขึ้นนะอาจารย์ประมาณนี้นะฮะ
ครับผมใช่ครับครับผม
ให้เห็นอาจารย์บอกว่าในวันที่เท่าไหร่นะจะมีการเปลี่ยนดวงอีกแล้ว
อ๋อครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันจะเปลี่ยนจากเดือนละกาเข้าสู่เดือนจอนะครับตุลาเต็มก็คือเดือนจอนะครับ
พรุ่งนี้ 8 ครับ
ซึ่งเป็นเดือนที่คนไทยทุกคนเราก็เตรียมพร้อมนะจะมีพระราชพิธีใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
จะมีธาตุไหนที่ไม่หลังจากวันที่8จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีบ้างอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วผมมองว่าพอพ้นจากวันที่8ไปแล้วเนี่ย คนที่ชงอยู่โดยเฉพาะ คนที่เกิดเถาะนะครับหรือละกาก็ตามเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้น
จะเบาลง
นะครับเบาลงแล้วก็คนที่เกิด จอนะครับ
จอ
คนที่เกิดจอเนี่ยก็จะเริ่มเข้าใกล้สู่ภาวะที่จะเข้าชงปีหน้านะครับส่วนมะโรงเองก็ต้องระวังตัวละเพราะว่าจอชงมะโรงนะครับปีหน้าปีจอนี้ก็ต้องระมัดระวัง
ปีหน้ามีปีอะไรบ้างอาจารย์ที่จะชงบ้างอาจารย์
หลักๆเลยก็คือมะโรงกับจอนะครับอันนี้ชงกันโดยตรง
มาลง ปีหน้าเป็น
นะครับ
ปีจอใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับปีจอซึ่งหมายถึงธาตุดินธาตุดินใหญ่ที่จะเข้ามาเนี่ยมันก็บ่งบอกอะไรหลายอย่าง ในทางที่ดีต่อประเทศไทยนะครับซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นธาตุไม้เถาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีดินเข้ามาไม้ชอบดินเป็นอาหารก็เท่ากับว่า
อ๋อครับอาจารย์
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามเกษตรกรรมอะไรก็ตามก็จะเริ่มดีขึ้น
อ๋อ
นะครับ
แล้วอย่างปีหน้าอาจารย์ม
ครับ
ี ปีไหนบ้างอาจารย์ที่จะโหจะแบบดวงดีมากจะเฮงมากเลยอาจารย์
ครับก็คือ ดวงคนที่เป็นเกี่ยวกับพวกชอบถูกโฉลกกับธาตุดินนะครับคนที่ชอบธาตุดินอยู่เช่นธาตุทองอย่างนี้พวกวอกระกาเนี่ยก็ดีขึ้นเพราะว่าพ้นชง2ปีนี้ไปแล้วก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
ที่ถูกโฉลก อื ม อืมอืม
ส่วนคนที่ต้องระมัดระวังก็คือ จะเริ่มภาวะที่สงบลงเงียบลงนะครับค้าขายอาจจะเบาลงก็คือกลุ่มพวกธาตุไฟ
อืม
พวก มาเสงมาเมียพวกนี้ก็จะเริ่มเบาลง
เบาลงหน่อย
จากที่ปีนี้2-3 ปีนี้คึกคักมาก็จะเริ่มเบาลง
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับขอชื่อเล่นครับ
ครับผม
แจงค่ะ
คุณแจงนะครับผมขอวันเดือนปีเกิดหน่อยครับ
23 มกรา2539ค่ะ
2539เกิด เวลาไหนครับ
เวลาครับ
ประมาณ8-9 โมงเช้าค่ะ
8:30 แล้วกันอาจารย์
ครับผม ครับผม
ตอนนี้เรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมเรียนอยู่คณะอะไรครับ
ใช่ค่ะ นิเทศค่ะ
เรียนนิเทศครับผม
ครับ เกิดชวดนะครับเหมือนกัน เกิดปีชวดนะครับ
ครับ
ส่วนธาตุประจำตัวเป็นธาตุดินเล็กนะครับ
ค่ะ
คนจีนบอกว่าธาตุดินเนี่ยเป็นธาตุผู้ให้ นะครับ
ผู้เสียสละอย่างนี้เหรออาจารย์
ผู้ให้ผู้เสียสละให้คนอื่นเพราะฉะนั้นคุณจะ ให้คนอื่นมากกว่าได้รับ
อืม
นะครับแต่เนื่องจากคุณมีธาตุดินในเรือนดวงเยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นธาตุดินก็บ่งบอกถึงการมีทรัพย์ด้วย
อืม
นะครับ ก็เท่ากับมีทรัพย์มากนะครับแล้วก็
ค่ะ
โห
ต้องจัดการทรัพย์ให้ดีด้วย
อืม
พูด
ค่ะ
นะครับ
ง่ายๆว่าเป็นคนรวยนี่แหละเป็นเศรษฐี
<laughs> ครับแต่ว่าปัญหาก็คือคนที่มีธาตุดินเยอะก็จะทิฐิมากค่อนข้างดื้อ
อ๋ อ อืม
นะแล้วก็ค่อนข้างไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะครับ
อืม
อืม
ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องปรับตัวก็คือต้องพยายามลดธาตุดินลงนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณต้องใช้พวกธาตุโลหะเยอะๆนะครับพวกโลหะ
อืม
ยังไงอะคะ
ต่างๆ
อ่า
พวกโลหะต่างๆนะครับ
คืออย่างนี้ครับถ้าเกิดให้ใช้โลหะเนี่ยมาในการที่จะ ทำให้ธาตุดินน้อยลง
ใช่
เราก็จะต้องใช้ในพวกอ c เซสซอรี่ตัวเองใช้เป็นพวกเครื่องประดับเป็นพวกเงินหรือว่าเป็นสแตนเลสสืตีลหรือว่าจะเป็นพวก
อืม อ ม
โรเดียมก็ได้
โรเดียมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นทอง
ครับ ครับ
อืม
นี้ได้ไหมอาจารย์ไม่ได้ได้ไหม
ครับหรือเป็นทรงกลมแวววาวบางคนจะใส่เหรียญพระก็ได้
อ๋อเป็นเหรียญอะไร
อ๋
นะฮะ
อย่างนี้ได้หมดเลย
อ
นะครับ
ใช่ครับเพราะว่า
ก็จะช่วยทำให้ธาตุดินคุณเนี่ยมันลดลงพอมันน้อยลงไปหน่อยคุณก็จะเริ่มจัดการอะไรได้
ค่ะ
อืมใช่
นะครับไม่งั้นคุณก็จะรู้สึกว่าคุณคิดได้แต่คุณทำไม่ได้
อืมค่ะ
สร้อยคอเป็นเงินนะแต่ว่าไม่ต้องมีเครื่องประดับเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือจะเป็นแหวนเงินล้วนอย่างนี้ก็ได้นะก็สามารถเอามาใส่ได้
ครับ ใช่บางคนนี่เขาจะ
อืม
บางคนเนี่ยถ้าเขามีดวงแบบคุณเนี่ยบางคนนี่ไปหล่อพระด้วยซ้ำ
อืม
ไปทำมูลนิธิบริจาคทรัพย์
ทำลักษณะแบบนี้
ก็คือ มันจะทำให้ธาตุดินของคุณเนี่ยมันร่วนซุยขึ้นแล้วมันก็สามารถจะปลูกต้นไม้งามๆได้ดี
อ๋อ
อ๋อ
อ
ครับนะครับ
แล้วคุณก็จะแบบมีแต่โชคไง
ืม
ครับ
ตอน
ค่ะ
ผม
นี้เรียนอยู่ปีไหนแล้วครับคุณแจง
ปีสี่ค่ะ
อ๋อเรียนอันนี้เรียนสาขาอะไร
โอ้เตรียมจบ
จบแล้ว
เอ่ย
แล้วนะ
วิทยุโทรทัศน์ค่ะ
อ๋อเรียน RT อาจารย์ก็นี่
อืม
ใช่
เล็งๆไว้บ้างไหมว่าจะเรียนจบมาจะทำอะไรด้านไหนหรือว่ายังไงบ้าง
ก็กำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะทำ ที่ฝึกงานต่อเลยไหม
ที่เรียนจบมาอ๋อแล้ว
ครับ คุณทำสื่อได้ดีนะถ้าคุณต้องการจะไปด้านสื่อโดยตรงเนี่ยนะครับมีเดียเนี่ยมันเป็นไฟ
อืม
ก็เท่ากับว่าไฟเนี่ยมันเข้ามาเสริมดินได้อยู่แล้วนะครับธาตุประจำตัวนะ
อืม ครับ
แล้วถ้าคุณรู้จัก
อืม
Control พวกนี้ด้วยการระบายออกส่วนหนึ่งแล้วก็เสริมตัวเองส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ก็คือถ้าเป็นอาชีพการงานที่ด้านสื่อเนี่ยมันก็เป็นไฟอยู่แล้วมันก็ส่งเสริมดินใช่ไหม
ครับอาจารย์
ถ้าคุณทำได้เนี่ย คุณก็สามารถจะเลี้ยงพลังธาตุตัวเองได้
อืม
ดีด้วยนะครับ
อ๋อนะอ่ะก็เหมาะกับ
ครับผม
ค่ะ
ตัวเองที่สุดเลยก็อย่าลืมแล้วกันเนาะไปหาพวกเซนซอรี่ที่เป็นเปียกเกี่ยวกับพวกโรเดียมเงินหรืออะไรแบบนี้มาใส่ในตัวตัวเองเอาไว้นะ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
จะได้เสริมโชคเนาะอ่ะขอบคุณมากเลยนะครับผมคุณแจ้งสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เวลาเราหมดแล้วครับผมนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยครับผมขอขอบคุณ TQM ที่ปรึกษาประกันภัยทุกเรื่องประกันภัย TQM ช่วยคุณได้เพียงแค่โทร1737ครับผมเรามีประกันให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายเลยโทรไปเบอร์เดียวครับผมที่เบอร์1737เท่านั้นนะครับวันนี้เราสองคนเรื่องลาไปแล้วพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะครับเวลาเดิมเลยที่ช่องดาราเดลี่ทีวีช่องเดียวที่มากกว่าดารายิ่งกว่าบันเทิงวันนี้สวัสดีครับ อาจารย์